ครับ สวัสดีครับอู่ช่างเดี่ยวนางรองครับ เดี่ยวเซอร์วิส วันนี้ผมจะมี คำแนะนำสำหรับลูกค้าบางท่านที่ซื้อกล่องเครื่อง 4AF ฝาดำนี่เขาเรียกฝาดำติ๊กเกอร์ดำ เป็นกล่องนอก มาใส่ รุ่นนี้ครับ เป็นกล่องไทย รถผลิตในไทย กล่องเดิมเสียครับ เนี่ยไหม้เลยครับ นี้ลูกค้า หาซื้อกล่องมาเองเนี่ยเป็นกล่องนอกไม่เหมือนกันครับด้านใน ครับจะมีชิปที่ไม่เหมือนกันจะมีเพิ่มมานี่กล่องเดิมอันนี้กล่องซื้อมาใหม่ ทีนี้กล่องซื้อใหม่จะมาใส่รถจะสตาร์ทไม่ติดครับเดี๋ยวไปลองดูครับ ไม่ติดเพราะอะไร ไป มาตามมา ครับ เป็นเก๋งโตโยต้าครับ นี่จะทดสอบให้ดูว่าเป็นเพราะอะไร กล่องนี้ซื้อมาจากเชียงกงครับ ลูกค้าซื้อมาเอง ครับไฟลุกเครื่องขึ้นปกตินะครับ เราเช็คโค้ดเช็คอะไรได้ทุกอย่างปกติครับ สาเหตุที่มันไม่ติดก็คือ ไฟหัวเทียนไม่จ่ายครับ หัวฉีดไม่ยก จานจ่ายไม่เสียครับจานจ่ายสภาพดีซื้อมาจากเชียงกงครับเช็คเรียบร้อย ก่อน ครับวันนี้อยู่กับผู้ช่วยครับผู้ช่วยกรครับ
จะมีชื่อเป็นด้วย ว้าว มันก็น่าเนี่ย โอ้
ครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหม มาลองดูครับ ในคลิปต่อไปครับ